ก็กราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆชาวเกษตรกรทุกท่านครับแล้วก็ทุกสายอาชีพนะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชมณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีทุกท่านครับกับวันนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่4นะครับวันที่4พฤศจิกายน 2563 ครับวันนี้นัดก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านครับสินค้าเข้าใหม่นะครับประจำวันที่นะครับวันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆครับวันนี้นัดก็มีรถเข้าใหม่นะครับและสินค้านะครับที่จะมาแนะนำนะครับและรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เริ่มต้นจากตัวแรกกันเลยเนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L4508 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ DT นะครับแล้วเป็นระบบเผาหัวนะครับ45แรงม้าครับ ระบบเกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์ถอยหลังครับ นะครับ รถสีสันสวยครับสวยเดิมนะครับไม่ผุนะตัวนี้นะครับ ห้องโดยสารนะครับไม่ผุนะ ตัวนี้ถ้าราคาตามสภาพก็ อยู่ที่ 210,000 บาทครับ 210,000 บาทจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกครับราคานี้ตามสภาพนะครับ ยาง <coughs> หน้าสวยครับเต็มครับก็ตามสภาพก็จะมีจุดรั่วซึมบ้างนะครับก็ตามซีลล้อนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่รถใช้งานได้ทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบโฟวินต่างๆนะครับทำงานได้ดีเลยล่ะครับตัวนี้นะครับ ยางหลังก็พอได้ครับมีแตกมีร้าวนิดหน่อยครับ นะครับ ราคานี้นะครับจะได้เป็นหาง3นะครับเกาะด้านท้ายนะครับ ชุดท้ายนะครับสวยนะครับ ท้ายสวยนะครับ ท้ายสวยนะครับไม่มีผุนะ แผนยกฝาไฮยังเหมือนเดิมครับยังไม่ทันได้เปิดนะครับก็มีแค่รอยเปลี่ยนซีลนะครับตามอายุการใช้งานของเขานะครับรถตัวนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับจดทะเบียนปี52นะครับ คอนคัตนะครับต่างๆนะครับ ลูกหมากนะครับก็ยังแน่นอยู่นะครับตัวนี้รถยังแน่นอยู่นะตัวนี้นะครับเครื่องดีนะครับการันตีเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยว ว่างๆนะครับตอนช่วงบ่ายๆนะจะรีวิวคลิปทำคลิปให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เครื่องนะครับ สวยๆเดิมๆครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูเนาะ สีสันเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ ก็มีแค่ตรงโซลินอยด์ครับเดี๋ยวผมขันตรงโซลินอยด์เข้านะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนสวิตช์โซลินอยด์ใหม่นะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้สีสันเดิมๆเลยครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4508 รถจดทะเบียนปี52ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ ยกหูสอบถามได้ครับราคาก็อยู่ที่ 210,000 บาทครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191นะครับ ตัวที่2ครับ มาชมกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถตักนะครับคูโบต้านะครับ L3608 นะครับ เมื่อวานลูกค้าคอมเมนต์มานะครับว่ายกตักได้สูงกี่เมตรนะครับผมก็ว่าน่าจะประมาณ ได้อยู่ประมาณ 2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรนะครับตัวนี้นะครับ เป็นตักคูโบต้าแท้ๆนะครับ นะครับเป็นตักคูโบต้าแท้ๆนะครับหลังคาเดิมครับชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่874ชั่วโมงครับ ราคาก็อยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ 365,000 บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ ตัวตักหางถ่วงทรายนะครับแล้วก็จะเป็นหางพวนนะครับด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ระบบของเขานะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection 3 สูบครับ 4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังเหมือนเดิมครับ นะครับ ระบบ control ยกนะครับอยู่ข้างขวาด้านพวงมาลัยนะครับเกียร์ตัวนี้จะเข้าข้างตัวนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับสีสันนะครับ เนื้อตัวเดิมนะครับสวยเลยนะครับสวยเลย นะครับ ตักก็ผลิตในสหรัฐอเมริกาครับเป็นตัก LA เนาะ LA 508นะครับรุ่นเขานะครับ ปากตักก็แข็งครับตัวนี้นะครับ ไว้ใช้งานใน ตักหินตักปูนตักทรายนะครับ เป็นตักแข็งนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าตักแข็ง นะครับตัวนี้ราคา 365,000 บาทตัดหางออกได้ครับเหลือ 345,000 นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะไปเลือกใช้งานนะครับตัวนี้นะ ตัวถัดมานะครับตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นยันม่านะครับ EF 494T ครับตัวนี้สภาพสวยเลยครับนะครับ สภาพสวยนะครับ ใบดันเต็มนะครับ ชุดลูกหมากรั่วซึมต่างๆนะครับเก็บให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้พร้อมใช้พร้อมขายได้เลยครับสีสันเดิมๆนะครับสีเลี่ยมๆเลยนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนนะครับปี56นะครับ ใช้งานอยู่ที่ 2,011 ชั่วโมงนะครับ 2,011 ชั่วโมงนะครับสีห้องโดยสารสีเดิมครับ สภาพยางผมบอกเลยครับ 90% หน้าหลังนะครับยางหน้านี่ 95% ครับ ยางหลังก็ยังเต็มนะครับ สีกระทะล้อครับ สีกระทะล้อสวยเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับหาง5ครับ หาง5เป็นหางพวนใบ24นะครับใบเต็มๆเลยครับ วันนี้เรามาถ่ายช่วงแสงจ้าๆตอนเช้าครับมันก็เลย สีมันก็ เลยจะไม่เห็นสีแบบชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะกล้องโทรศัพท์มันก็จะเพี้ยนนิดนึงนะครับ แต่คันนี้รถสีสันสดครับไม่มีผุนะครับ ก็จะมีรั่วซึมนะครับมีรั่วซึมตรงนี้ตรงแป๊บแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเรายังไม่หันขันแป๊บเข้าแค่นั้นเองครับแป๊บไฮดรอลิกแค่นั้นนะครับแต่เครื่องดีนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องก่อน นะครับ เสียงแน่นๆเลยครับตัวนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 330,000 บาทครับ อุปกรณ์หน้าหลักนะครับ ตัวถัดมาครับเป็นน้องเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นรถคูโบต้านะครับ B2420 นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 ครับ เป็นชุดดันดินแบบคานล่างนะครับ ตัวนี้ราคาตามสภาพนะครับ อยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ เราเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกระบบ ยังไม่ทันล้างนะครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ สวยๆเลยเดี๋ยววันนี้จะให้ช่างเริงเอาไปล้างนะครับ แล้วก็ มารีวิวนะครับ เป็นคลิปแยกให้ลูกค้าได้ชมอีกครั้งนะครับ การทำงานนะครับก็อยู่ที่ 1,179 ชั่วโมงนะครับ ไมล์ขึ้นปกตินะ เครื่องติดง่ายนะครับ ตัวนี้เครื่องติดง่าย ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบนะครับ9เกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์ถอยหลังนะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลัง ก็เป็นเครื่องยนต์3สูบ24แรงม้า Direct Injection ครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับตัวนี้นะครับถ้า B2420 จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ถ้าเป็น B21 นะครับ B21 จะเป็นพวงมาลัยแบบไม่ใช่ power นะเป็น power นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่เน้นใช้งาน ในไร่นะครับหรือว่าในนานะครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์3ชิ้นนะมีดันดินหน้านะครับผาน3นะครับแล้วก็ล้อกันจมนะครับบางคนเขาเอาไปใช้เข้าร่องอ้อยครับบางคนก็ งบน้อยก็ไปใช้ในนานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กครับมันไม่ค่อยติดหล่มนะครับ ชุดท้ายนะครับ ท้ายสวยๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ครับเพลา PTO เต็มนะยังไม่ทันได้ล้างเฉยๆฝาไฮไม่มีเปิดนะครับ พวกไฟพวกนี้คือองค์ประกอบครับเราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับถ้าซื้อแบบปรับสภาพเก็บงานทำสีครับก็อยู่ที่ 180,000 บาทครับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าตามสภาพเลย 165,000 เก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ ทำสีพร้อม 180,000 นะครับเอาแค่ 180,000 พอนะครับตัวนี้ อ่ะตัวถัดมานะครับตัวนี้36ติดจอง ติดจองติดจองแล้วครับตัวนี้ไปไหนเอ่ยต้องดูไฟตา ตัวนี้ไปภูกระดึงครับ รอเข้าเก็บสี นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ยันมา EF494T นะครับตัวนี้นะครับอยู่นานแล้วนะครับตัวนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับราคาก็อยู่ที่ 320,000 บาทนะครับได้อุปกรณ์ครบเลยนะครับเอา 310,000 บาทครับได้อุปกรณ์ครบ มีใบดันดินหน้านะครับมีหางพวนด้านท้ายนะครับแล้วก็มีโรตารี่ให้นะครับ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับใช้งานได้ทุกตัวนะครับ <coughs> ผมว่าในตามหลักรถคันนี้โอเคนะครับ สวย เพราะว่าการใช้งานการดันดินเครื่องนะครับ เต็มนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ลูกค้ามาทดสอบระบบได้นะครับ ยันม่า 49 แรงตัวนี้นะครับ แน่นๆเลยครับ ให้ฟังเสียงก่อน ไร้ควันครับ ไม่มีควันนะครับ ตัวนี้เครื่องดีนะครับ ราคาที่ 310,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ สนใจเป็นเจ้าของได้ครับ ยันม่า 49 แรงนะครับ ก็จะเป็น 49 แรงม้านะครับ ระบบปฏิบัติการเกียร์นะครับ เดินหน้า 9 เกียร์ ถอยหลัง 9 เกียร์นะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection 4 สูบนะครับ 49 แรงม้านะครับ อ่ะ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3608 SP นะครับ ตัวนี้เป็นรถตัว SP นะครับ เป็นตัว Special หรือตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปเรานะครับ ก็จะเป็นเกียร์ที่เข้าข้างพวงมาลัยครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานครับ 1,975 ชั่วโมงครับ สีสันนะครับ เดิมนะครับ ยางเต็มนะครับ ยางเต็มนะครับ ลูกหมากแน่นซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ยางหน้าเต็มด้วยนะครับ ตัวนี้ ชุดท้ายนะครับ รอยซีลกาวนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ยังไม่ทันได้เปลี่ยนซีลนะครับ ซีลแห้งนะครับ แห้ง แห้งซ้ายแห้งขวานะครับ ตัวนี้รถแห้งดีครับนะครับ เป็นรถไร่นะครับ รถจดทะเบียนปี 58 ครับ มีเล่มเอกสารพร้อมนะครับ ได้อุปกรณ์หน้าหลัง ราคาอยู่ที่ 320,000 บาทครับ 320,000 บาทนะครับ ดีด้านหน้าคันโค้งแล้วก็เป็นผานพวนด้านท้ายนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่อยากได้ผานนะครับ ไม่อยากได้ผานนะครับ เอ้ย ไม่อยากได้ไดดินหน้านะครับ เราเปลี่ยนเป็นคันล่างได้นะครับ ก็จะอัปเกรดราคาเป็น 345,000 พร้อมชุดใบมีดไดดินหน้าใหม่นะครับ ของนาซานะครับ จัดให้เลยนะครับ 345,000 บาทนะครับ ส่วน 36 ตัวนี้ก็ติดจองแล้ว ไอตัวนี้ของภูกระดึงครับ ตัวนี้ของลูกค้าที่มาจองหน้าร้านนะครับ ของขอนแก่นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ จบแล้วนะครับของฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ผานพรวนยกล่องนะครับ เครื่องปลูกนะครับ ยกล่องขุดมันนะครับ ที่นี่มีครบหมด หรือว่าจะเป็นโรตารี่ครับ เราอัดแน่นอัดเต็มเลยครับ ช่วงนี้นะครับ สินค้าเรานะครับ คุณภาพนะครับ หลายๆค่ายนะครับ มาให้ลูกค้าได้เลือกตัดสินใจกันนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อบิ้วปรับสภาพเก็บงานนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ในเกณฑ์นี้นะครับ อันนี้คือรถที่เสร็จแล้วนะครับ เก็บงานก็มีหลายแบบนะครับมาซื้อที่นี่นะครับผมบอกเลยว่างบไม่บานปลายนะครับคือจบราคาไหนนะครับคุยจบราคาไหนคือราคานั้นนะครับไม่มีเก็บเพิ่มเป็นชิ้นนะครับไม่มีเก็บเพิ่มเป็นชิ้นนะครับนอกจากยางแค่นั้นนะครับเหมือนกับ งบของตัวนี้นะครับรถตัวนี้จบพร้อมทำสีเปลี่ยนลูกหมากตรวจเช็คต่างๆนะครับจบอยู่ที่ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาทเช็คสวยๆเลยครับ 270,000 บาทยังไม่ได้ชุดเต็มนะครับก็ยังไม่ทันได้หน้ากากนะครับถ้า 275,000 บาทก็จะได้หน้ากากนะครับยางเราก็จะต้องมาซื้อเพิ่มต้องหากนะครับส่วนเรื่องระบบต่างๆนะครับรั่วซึมนะครับเก็บให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็พวกลูกหมากนะครับเราเก็บให้ทั้งหมดเหมือนกับที่เรารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันทุกครั้งอยู่แล้วนะครับเพราะช่วงนี้นั้นไม่ค่อยได้ค่อยมาเท่าไหร่ครับก็คือมาก็จะมารีวิวนะครับสินค้าพวก ผานยกล่องโรตารี่ต่างๆครับเพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูกาลนะครับเราต้องรีวิวนะครับการทำงานให้ลูกค้าได้ชมไว้นะครับนี่ครับช่างสีมาแล้วครับแต่เช้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็น36นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ3408ครับ อันนี้รอส่งลูกค้าที่อำเภอน้ำหนาวนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับลูกค้าก็ จากหลายที่หลายสถานที่ครับบางคนก็ไม่ได้เข้ามาดูรถครับติดตามในรีวิวนะครับไว้ใจในผลงานนะครับของทีมงานเรานะครับเพราะว่าเราปั้นรถเราทำรถเราไม่เก๊นะครับเพราะเวลาที่เราทำรถนะครับเราจะทำจริงๆนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลานะครับไม่ใช่ว่ารีบทำรีบออกนะครับ ตัวนี้ก็เราก็เปลี่ยนกระทะใหม่ให้นะครับ กระทะมันบุ้มข้างในครับเราเปลี่ยน ของใหม่เลยนะครับ เนี่ย จุดสำคัญคือแขนหลังชุดท้ายนะครับทั้งหมดนะครับจะต้องปรับตั้งได้นะครับตัวนี้นะครับ สวยๆเลยครับตัวนี้ไปเพชรบูรณ์น้ำหนาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาลงไปดูด้านหลังเนาะด้านหลังว่ามีรถใครที่เก็บงานอยู่บ้างนะครับแล้วก็รถใครที่อยู่ที่อู่ข้างนอกก็จะมีKRT 140นะครับมียันมา45แรงคันโค้งของดอนจานนะครับมีรถแมคโครนะครับ PC 20นะครับของลูกค้าที่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ ไปดูด้านหลังอู่ อันนี้ก็เป็น 3408 เหมือนกันครับ ตัวที่กำลังประกอบเมื่อวานอันนี้เอาขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เหลือมาขัดสี ใส่แผ่นกระจกนะครับตัวนี้นะครับเราเน้นเดิมนะครับเน้นให้ออกไปเดิมจากโรงงานมากที่สุดนะครับเพราะว่าเราเก็บรถเราจะไม่ค่อยแต่งอะไรมากมายนะครับนอกจากใส่ท่อใส่หน้ากากนะครับเป็นส่วนที่กันนะครับเป็นส่วนที่ทำให้ลูกค้านะครับ ได้ รับรถสวยๆนะครับ บางทีเราซื้อรถนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนแรกนะครับของเราที่เราเก็บหอมรอมริบมาซื้อก็ได้นะครับตัวนี้ ให้ดูครับสำหรับชาวเกษตรกรเรานะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ นะครับ รถตัก KRT ยังอยู่นะครับ ตัวนี้140,000 บาทนะครับเอาไป140,000 บาทนะครับ ใช้งานอยู่ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ยกขึ้นยกถังแก๊สถังลมอยู่นะครับ มีรถตัก2คันนะอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวขอรีวิวรถตักแล้วก็47คันที่ขายได้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรถตัก KRT 140 นะครับ ปากตักสวยนะครับ สวยเต็มเลยนะครับ ราคา140,000นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ เอาไปตักข้าวนะครับ ได้สบายครับ ตักยกสูง สูงถ่วมรถ6ล้อแน่นอนพี่น้องนะครับ สูงอยู่ตัวนี้ นะครับ สูงอยู่นะครับ ยางสวยยางเต็มครับ มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 53 ครับ KRT 140 พัด ราคาก็อยู่ที่ 140,000 บาทครับ ส่วนตัวนี้ L4508 ครับ ตามสภาพเลยนะครับ 180,000 บาทนะครับ 180,000 บาท เดี๋ยวประกอบฝากระโปรงนะครับ ประกอบฝา เดี๋ยวผม ขาย160,000ดีกว่า ไม่ให้หางนะครับ ไม่ให้หางขาย160,000ดีกว่า เดี๋ยวจะไปลองระบบการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันวันนี้ เดี๋ยวให้ทีมช่างมาแล้วก็ประกอบขึ้นไปด้านบนนะครับ อันนี้เป็น 4508 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 4508 รถตักครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 300,000 บาทครับ 300,000 บาท LA 588 นะครับ LA 588 เป็นตักแท้ๆจากสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมนะครับ พร้อมถังถ่วงทรายด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ราคา 300,000 นะครับ ชุดท้ายนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้า พื้นที่ด้านหลังแห้งเราก็จะเทปูนให้ทีมช่างเราทำงานได้ง่ายขึ้นเนาะ ส่วน 47 คันนี้นะครับ 47 คันนี้ก็ 365,000 บาทนะครับ ถ้าตามสภาพก็อยู่ที่ 330,000นะครับ มีหัวมีฝากระโปรงพร้อมนะครับ ยังไม่ทันได้ใส่นะครับ เอามายกหางยกอะไรอยู่นะครับ ปั๊มดีมากนะครับ ส่วน 45DI คันนี้ก็ของลูกค้าที่ อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะ ครับ รอเข้าทำสีแล้วครับ เดี๋ยวจะแทรกเข้าทำสีให้ครับ เพราะว่า รอเสียบเข้าไปนู่น นะครับ เมื่อวานออกไปแล้วนะครับ นี่รถรอไปลงท่าคันโท อันนี้รถของลูกค้าที่อำเภออุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่น นี่ครับ งานสี 2K ครับ เนื้อสีละเอียดเรียบเนียนครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามนะครับ ด้านล่างขวามือนะครับ ท่านใดยังไม่กดติดตามก็กดด้านล่างขวามือ แต่ท่านใดกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ที่มันเป็นรูปกระดิ่งนะครับ กดเลื่อนขึ้นไปด้านบนครับ มันจะเป็นเหมือนรูปกระดิ่งสั่นๆนะครับเผื่อมีคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนัดรีวิวนะครับ เราจะได้เห็นการทำงานนะครับ แล้วก็รถและสินค้าที่เรามานำเสนอขายให้ลูกค้าได้ชมอีก ช่วงนี้ผมก็จะยัดตัวอุปกรณ์นะครับ มาทำคลิปแทรกไปช่วงบ่ายๆเรื่อยๆนะครับ มาลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับก็จะเอาอุปกรณ์มือหนึ่งนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ 091 ครับ 861 1191 ครับ 0918611191 นะครับ ขอบคุณครับ